คุณไม่มีเงิน กระเป๋าตังค์คุณไม่หนักพอ คุณอย่ามาวิ่งเด็ดขาด
สาระแน news
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
พอเจอปุ๊บเราก็เอาน้องส่งห้องปลอดภัย แล้วเราก็ถ่ายรูปถ่ายอะไร save ตัวเองด้วยนะว่าเออเราได้ทำอย่างนี้อย่างนี้นะ ถ้าเราเอาน้องออกไปจากจุดเนี้ยเราไม่ดีแน่ คนอื่นมองไม่ใช่แล้ว
กู้เอกราชชมรม taxi ได้หรือไม่พาผู้โดยสารเมาเละขึ้นไปส่งถึงห้องพัก กราบสวัสดีแมวบางโอนกุ๊กคะเนียทุกทุกท่านสารแน news นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับเป็นสารแนเรื่อง taxi นะครับหลังจากเมื่อก่อนนะครับเนาะ สารแน news นะครับได้ลงข่าวเกี่ยวกับ taxi นะครับที่ไม่รับผู้โดยสารนะครับแล้วก็คิดค่าผู้โดยสารแพงครับเนาะก็มี taxi ออกมาคอมเมนต์นะครับตอบโต้ท่านผู้ชมคือแบบว่าพวกเขานะครับดีนะครับคนอื่นน่ะอาจจะไม่ดีแต่พวกเขาก็ดี การที่เรานำเสนอข่าวนะครับเกี่ยวกับ taxi เราไม่ได้ไปโจมตี taxi ทุกคนเราเลือกเฉพาะ taxi ที่เรานำเสนอข่าวก็ขอให้ผู้ที่ขับ taxi นะครับเข้าใจด้วยนะครับโดยเฉพาะผมเนี่ยใช้บริการ taxi เป็นอาจินนะครับอยู่ที่กรุงเทพท่านผู้ชม แล้ววันนี้นะครับก็ไปเจอข่าวหนึ่งนะครับที่ taxi นะครับ รับผู้โดยสารครับเมาเละเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปส่งที่หมู่บ้านห้องพักอะไรสักอย่างหนึ่งท่านผู้ชม แล้วคราวนี้นะครับผู้โดยสารเมาลุกไม่ไหวท่านผู้ชม แล้วก็อ้วกใส่รถเขานะครับเขาก็เลยรูดกระเป๋าผู้โดยสารครับก็ไปเจอพวงกุญแจนะครับเจอแต่พวงกุญแจกับรูปห้องเบอร์ห้อง แต่ไม่รู้ว่าตึกไหนนะครับเขาก็พานะครับ อุ้มไปส่งจนถึงห้องจนได้ในเวลากลางค่ำกลางคืนท่านผู้ชม แล้วก็พอข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกอากาศไปนะครับ มันก็มีทั้งสองฝ่ายนะครับเสียงประชาชนมันแตกเป็นสองเสียง เสียงดีก็ดีท่านผู้ชมก็คือนะครับเขาชมเชยนะครับคนขับ taxi รายนี้ท่านผู้ชมคือหาได้ยากมากนะครับที่เจอผู้โดยสารเมาแล้วอุ้มไปส่งนะครับบางคนนี่เขาตอกดากมุนปุ้ยท่านผู้ชมเออเงาะเงาะเงาะเรียบร้อยท่านผู้ชมมุมกลับกันนะครับท่านผู้ชม ชาวเน็ตที่เขาเห็นเขาบอกว่าทำแบบนี้ไม่ถูกไม่สมควรที่จะทำนะครับถ้าคุณอุ้มเมียเขาไปเนี่ยนะครับในสภาพที่แบบแต่งตัวสายเดี่ยวเมาเละเนี่ยไปอยู่ที่ห้องสมมติผัวเขาอยู่บนห้องนะครับเขาอาจจะเข้าใจผิดได้นะครับว่าคุณเป็นผัวเมียกันคุณเป็นอะไรกันหรือเปล่าเมาแล้วก็มาส่งถึงห้อง ซึ่งปกติแล้วนะครับ taxi ก็จะไม่รู้ห้องผู้โดยสารนะครับไม่รู้ห้องพักของคนโดยสารนะครับ แต่ว่ารายนี้นะครับเขาพยายามเหลือเกินแล้วก็ถ่ายคลิปนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปท่านผู้ชมก็ถ่ายแบบไม่ได้เบลอหน้าเบลอตาไปลงในเพจชมรม taxi นะครับทำให้ taxi คนนี้นะครับได้ทั้งชมแล้วก็ได้ทั้งด่าท่านผู้ชม แต่ว่านะครับตามจริงแล้วนะครับผมก็อยากจะ เสนอแนะนิดนึงแนะนำนิดนึงนะครับจะฟังหรือไม่ฟังก็ตามแต่นะครับ มันก็เป็นอย่างที่ชาวเน็ตว่านะครับ สมมติว่าผู้ ขับ taxi นะครับเจอผู้โดยสารเมานะครับหนึ่งแหละคุณอาจจะไม่ได้ค่าโดยสารสองนะครับถ้าคุณพาไปส่งถึงห้องเขาเนี่ยนะครับคุณอาจจะ อยู่ในมุมมองที่เสียหายนะครับถ้าเป็นผมขับ taxi นะครับผมเห็นแบบนี้นะครับ ผู้โดยสารมันลงรถไม่ได้อยู่แล้วนะครับโอกาสที่เราจะได้ตังค์ก็ไม่ได้แล้วอ้วกใส่รถก็พอแรงแล้วนะครับโทรเรียกนะครับ1169เขาก็ต้องมานะครับช่วยเหลือคนนะครับท่านผู้ชมหรือว่าโทรเรียกตำรวจมาให้เขามาเห็นนะครับถ้าเอาไปอย่างนั้นนะครับผมมองดูแล้วนะครับ มันก็ใช่อยู่มันเป็นบางคนนะครับบางคนก็คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อกับลูกค้านะครับเนาะคืออาจจะเป็นบางคนอาจจะรูดเอากระเป๋าตังไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันเกิดเป็นข่าวนะครับแล้วก็ข่มขืนผู้โดยสารนะครับแต่คนนี้นะครับก็ได้ใจหลายคนอยู่นะครับแต่ว่ามุมมองของเรานะครับที่ เราเห็นแล้วก็หลายๆคนที่เห็นแบบเราเนี่ยนะครับเนาะเขาก็นะครับ มองดูแล้วนะครับไม่สมควรทำไม่น่าจะทำนะครับเนาะเพราะว่า มันอาจจะเป็นดาบสองคมมันเป็นอันตรายต่อเราได้นะครับเราเวลากลางค่ำกลางคืนด้วยท่านผู้ชมเนาะมันดูแบบยังไงล่ะนะครับถึงเจตนาเราดีกับเขาแต่คนที่เขามองเราน่ะมันไม่ดีแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็นะครับ เขาบอกว่านะครับเขาอาจอยากจะกู้หน้ากู้ตา taxi ให้กลับมาดีนะครับมันกู้ยากนะครับเรื่องนี้กู้ยากจริงๆมันหาน้อยจริงๆนะครับหาแทบไม่เห็นนะครับที่แท็กซี่นะครับจะ เจอข่าวแบบนี้ครับทำความดีเกี่ยวกับกระเป๋าตังค์แล้วคืนหรือว่าเนี่ยถือว่าเป็น รายที่สองนะครับที่แบบมีข่าวแบบนี้แล้วก็ไม่เคยเห็นนะท่านผู้ชมส่วนมากแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คือแบบเรียบร้อยนะครับนางคนนี้เรียบร้อยแล้วก็คนที่นะครับนั่งรถโดยสารนะครับคุณกินเมาเหลือเกินนะครับประชาชนเขาก็นะครับตำหนิแล้วก็บางคนด่าเลยนะครับกินอะไรนะกินเผื่อหมาเมากินอะไรไม่ดูสติไม่ดูสตังเลยถ้าเป็นคนอื่นคุณจะเหลือเหรอเนี่ยเขามองอย่างนี้นะครับถ้าเป็นคนอื่นแล้วไม่ใช่พี่คนเนี้ยนะครับขับ taxi คุณจะรอดไหมนะครับ โดนข่มขืนไม่พอเผื่อเขาฆ่าตายอีกนะครับเพราะว่าคุณไม่มีสติแล้วเละเลยนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับก็ถือว่าเป็น taxi ที่ดีนะครับท่านผู้ชมผมก็เคยเจอท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าผมเป็นคนดีเบิดเลออลังการนะเมื่อก่อนเนี่ยผมเมาเละท่านผู้ชมเมาเละจริงๆนะครับผมจะเล่าอะไรฟังนิดนึงตั้งใจฟังนะครับว่า สมควรหรือไม่กับ taxi นะครับเนาะผมเปิดร้านอาหารอยู่ที่สุขุมวิทซอย23นะครับ ซอย23ถ้าหลายคนรู้จักเนาะตรง ตึกชิโนไทยนะครับอยู่ใกล้ๆประสานมิตรโรงเรียนเอกชนดังๆนะตรงนั้นแหละนะครับตรงมุมนั้นเลยนะครับแล้วเวลาตี 1นะครับ ผมเรียก taxi กลับบ้านนะครับบ้านผมพักอยู่รัชดาซอย7นะครับนาทองนะครับ ค่ารถนะครับ อย่างมากนะครับ70 บาทนะครับท่านผู้ชมนะแต่ด้วยความที่แบบผมเมานะครับท่านผู้ชมผมหลับนะครับผมหลับสบายแอร์มันเย็นนะครับผมก็บอกเขานะครับก่อนขึ้นรถเนี่ยไปนี่นะเลี้ยวเข้าซอย7นะไปปุ๊บก็เจอซอยนาทองแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วก็จอดหน้าเซเว่นนั่นแหละผมพักอยู่นั่นแหละท่านผู้ชมนะแล้วคราวนี้นะครับบอกปุ๊บผมก็นั่งไปเลย จะบอกว่ารถติดไม่ได้นะครับ กรุงเทพผมอยู่มานานมากครับตี 1ตี 2นะครับตี 3ไม่มีรถนะครับกลางคืนนี่โล่งมากนะครับเผลอๆไม่ถึง60 บาทด้วยค่าโดยสารท่านผู้ชม แต่ทำไมค่าโดยสารขึ้น 115 บาทนะครับ พอผมลืมตาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับแท็กซี่บอกว่าถึงแล้วเขาว่างี้ ผมลืมตาดูแล้ว มันเป็นตลาดห้วยขวางท่านผู้ชมนะครับ ไม่ใช่ตรงที่ผมอยู่เขาพาเข้าตลาดห้วยขวางแล้วเขาอ้อมอ้อมอ้อมจนนะครับค่ามิเตอร์ขึ้นขนาดนั้นท่านผู้ชม ผมก็ไม่ว่านะครับเอาไปส่งผมเนี่ยซอยนาทอง2นะครับ พอไปส่งปุ๊บไม่ได้ไปตรงนั้นท่านผู้ชม ไปขับไปทางลัด ผมคิดว่าเขาพาไปทางลัดที่ไหนไปพาไปทางตันท่านผู้ชม แล้วก็ ผมบอกว่าพอจอดตรงนี้แหละนะครับ ผมก็จ่ายค่าโดยสารนะครับ แล้วก็ผมก็โทรศัพท์หาแม่บ้านผมนะครับ ให้มารับผม ซึ่งมันเป็นซอยคนละซอยท่านผู้ชมนะครับ นี่แหละนะครับ สาเหตุที่แท็กซี่นะครับ ที่ผมบอกว่ามุมดีก็ดี มุมไม่ดีก็ไม่ดี ถ้าเห็นผู้โดยสารเมานะครับหนึ่งแหละจะพาอ้อมเพื่อเอาค่ามิเตอร์นะครับสองนะครับ ถ้าผู้โดยสารเป็นผู้หญิงให้ระมัดระวัง ถ้าคุณเมาเนี่ยนะครับ คุณอาจจะเป็นเหยื่อของพวกเขาก็ได้นะถ้าเขาไม่ฆ่าคุณก็อาจจะฉกเอาเงินเอาทองคุณนะครับ เพราะว่าในรถแท็กซี่เนี่ยนะครับ ไม่มีกล้องวงจรปิดนะ แล้วก็ทรัพย์สินของคุณมีเท่าไหร่คุณไม่สามารถบอกได้อยู่ในนั้นนะครับ มันเป็นโอกาสของพวกเขาแล้วแหละนะครับเนาะคนดีก็ว่าไปคนที่คิดไม่ดีมันก็เยอะนะครับ เพราะว่าผมเจอแท็กซี่มาบ่อยมาเยอะมามาก บางคนก็ขับรถดีนะครับ บางคนก็มีปัญหากับทางบ้านด่ากันก็ขับรถกระโชกโฮกฮาก บางคนก็กลุ้มใจนะครับ ว่าเอ๊ะกูจะได้ค่าเช่ารถหรือเปล่าหักค่าแก๊สค่าแล้วเนี่ยกลับเข้าไปบ้านเนี่ยเมียกูจะด่าหรือเปล่ากูจะมีปัญหากับเมียกูหรือเปล่า เครียดนะครับ บางคนนะครับเครียดจนไม่คุยกับเราจนตลอดทางท่านผู้ชมนะครับ หลงค่อยถามอย่างที่ผมเคยนำเสนอข่าว อันนี้นะครับไม่ได้โจมตีคนขับแท็กซี่นะครับ ใครเคยเจอแบบผมบ้างนะครับ ช่วยเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ แต่ว่านะครับก็อย่าไปว่าพี่เขาเลยนะครับ พี่ที่เขารับผู้โดยสารไปนะครับ แล้วก็อุ้มไปส่งถึงห้องนะครับท่านผู้ชม <laughs> นั่นก็นะครับ มันผ่านไปแล้วนะครับเนาะแต่ว่านะครับเราก็เตือนกันเตือนทั้งสองฝ่าย ผู้หญิงก็ไม่ควรจะเมาขนาดนั้น ผู้ชายก็ไม่ควรอุ้มเขาไปส่ง ถ้าเขามีผัวคุณอาจจะเจอ ลูกปืนก็ได้นะครับ อันนี้เตือนกันห่วงกันรักกันคนไทยนะครับ เราไม่ใช่คนอื่นคนไกลเราเป็นคนไทย ถ้าคนไทยไม่รักกัน แล้วจะร้องเพลงชาติให้ใครฟัง เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับเนาะอยากรู้ว่าเราจะไปสาระแนเรื่องอะไรนะครับ มาใหม่ลงเข้ามาอย่าลืมกดติดตามไว้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ